สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยในเรื่องการออกเสียงสระอะเต็มเสียงและครึ่งเสียงนะคะ เชิญรับชมค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ มาดูอ่านและสังเกตคำที่มีรูปสระอะอยู่พยางค์หน้าและออกเสียงอะเต็มเสียง มาฝึกอ่านพร้อมไปกับคุณครูเลยนะคะ อะไร มะปิน มะขาม มะเขือ สะอาด ตะเกียง บะหมี่ กะทิ กระดึง กระพวน กระติก กระต่าย กระบอก กระทง ประชุม ประจำ ต่อไปไปดูการออกเสียงครึ่งเสียงนะคะ ต่อมาเราจะมาฝึกอ่าน และสังเกตคำที่ไม่มีรูปสระอะอยู่พยางค์หน้า และออกเสียงอะครึ่งเสียงนะคะ อ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มาดูคำแรก ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด ถนน ถวาย ตลาด ตลอด จะสังเกตได้ว่าไม่มีรูปสระอะนะคะ จะออกเสียงอะแค่ครึ่งเสียงนะคะ ไปดูการบ้านวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ห้าสิบ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ